น่า
แล้วมึงจะชี้กำแพง
ไม่น่ากลัวไม่ต่อยี่สิบชั้นเลยสัส
เหี้ย ไม่น่ากลัวเลยมึงเดินลงช้าๆแล้วมึงจะเห็นหน้าขาวๆอ่ะ
หน้าใครนะ
เห็นด้วยเหรอวะ
มันเห็นหน้าขาวๆอะก็มองเห็นหน้าตอนแรกเห็นหน้าเห็นเป็นหน้าคน
เออใช่ คุณนึกว่ากล้องวงจรปิด
เฮ้ยแต่ถ้ามืดอย่างนี้นี่ไม่ไหวนะ
แล้วปิดเองเลยเหรอ
เออ
ใช่ แม่งพุ่งเข้ามาเลย คนร้อนนะ
ชอบโดนผีเปล่าสัส
บ้า
ผีพุ่งเข้ามาไง
เมื่อกี้หลบชิดกำแพงเลยเนาะ
เฮ้ยมึงยิ่งชิดมันยิ่งน่ากลัวนะไอ้สัส
มึงหันไปเงี้ยจังหวะมึงหันนะเฟิร์ส
ไม่น่ากลัวนะน่ากลัวปะ
มันกดดันไอ้เหี้ย
กล้องกูโหลดเนี่ยแหละชิบหาย รับแบบนิรภัย
เมื่อกี้ฉันที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
สอง
เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
อันนี้มันเริ่มใหม่
ความเร็ว
หน้าไอ้เหี้ยอะไรมึงอ่ะ
ล็อกมันไว้สัส
เอาล็อกไว้มึงใช้พลังของมึงล็อกมัน
มึงใช้พลังเลย
เหี้ยเมื่อกี้ก็อยู่ดูไอ้สัตว์กูขออยู่
เฮ้ยเฟิร์สคราวนี้ถ้าเกิดเห็นอะไรเดินไปเลยนะเว้ยไม่มีไม่มีหยุดใช่ปะ
เมื่อกี้เราเดินช้าๆเว้ยเออแต่เอ้ยตะกี้ตอนแรกเราหยุดนี่หว่า
เออคราวนี้เดินไปเลยพุ่งอย่างเดียวเลย
เป้าหมายไปพุ่งชนนะ
เหี้ยเออ
ชั้นไหนนะ
อยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆทำไง
ไอ้เชี่ยกูสติแตก
อยู่ในตึกไหนดีกว่าไอ้เหี้ย
ใบหยกปะล่ะ
ตึก
เขาค่อยเดิน
เออทำไมไม่เล่นเกมนี้ก่อนที่เฮียพาจะขึ้นใบหยกวะ เฮ้ยใบหยกมันมีลิฟต์เนี่ย
แล้วเราห้าถึงสิบชั้น
อย่างน้อยมันก็ใจอุ่นขึ้นนะว่าเห็นก่อนนะ
เออมันเห็นก่อน
มันแรนดอมนะเว้ย
ใจอ่ะ
เออ
อ้าวเฮียแล้วไง
ตอนกูเห็นครั้งแรกอะชั้นที่สิบสอง
แล้วผีมันเป็นแบบนี้ป่ะเห็น
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้มันเห็นก่อน
มันมัน
ก่อนป่ะ
เว้ยมันเห็นว่าเป็นผี
มันเป็นกรีดมาก่อนเว้ยแล้วก็หันหลังหันหลังไปมันก็เหมือน ลงบันไดมา
เสร็จแล้ว
เปิดจริง
เมื่อกี้คือผีตอนจบ ที่เข้ามาแล้ว จบเลย
เออ
เอาคางถูไหลครับ
เป็นจินตนาการของเราเองน้องใช่ไหม
เฮ้ย ไหล
สองว่ะ เฮ้ย
น้องครับเดินลงไปอีกครับน้อง
ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เหมือนเหมือนเรื่องมหาลัยสยองขวัญ ศพแบบมันเดินไม่ได้
รับน้องมาล่ะ
เก้าแล้ว
ชั้นเก้า
เก้าแล้วครับพี่ป๋องยังเจออะไรเลยครับ
ป๋องครับผมไม่ไหวครับ
เปิดดังเลยกลัวอะไรวะ
เฮ้ย
กลัวครับ
กลัวดิเฮียกลัวไงอ่ะเฮียช็อกตายเลยเฮียมีโรคหัวใจ อะไรอะไข่ เป็นโรคหัวใจของพวกมึงไม่รู้อะไร
อะไรของมึงเนี่ย
ปิดแล้วไปเล่นต่อดีกว่า
เออไปทางเล่นกันมึง
ไปจอยเล่นดิวะ
เฮียก็เฮียกูไม่เล่น
ไม่ชนะใจตัวเองวะ
กูชนะอย่างอื่นดีกว่าไหม
สถานการณ์จริงเป็นอย่างนี้
ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ไอ้ตันถ่ายไอ้ตัน
บ็อกเซอร์กับบ็อกเซอร์ชนกัน
บ็อกเซอร์ชนบ็อกเซอร์รู้จักป่ะ
ไอ้สัตว์
ตูดชนควย เห็นตอนเบ้นอนแล้วควยแข็ง ดุ้นเลย
ไม่ใช่เอาไม่ใช่
เฮ้ยไม่รู้สัญชาตญาณมันบอกให้ต้องหยุดเดินนะถ้าเจออย่างนี้
ว่าว่าใช่ ความมืด
ทำไมไอ้เหี้ยไข่ เล่นแล้วแบบไฟมันอยู่ตรงกับไฟมันอยู่ตรงข้างหน้ามันเล่นไฟอยู่ตรงกำแพง
สัญชาตญาณมันบอกว่ามันต้องหยุดเดิน
ก็แบบว่าชิดกำแพงแล้วเราจะเห็นชัดที่กำแพง ก้มก้มเห็น
เฮ้ย
ขึ้นไปดูที่มีอะไรวะ
มึงเคยขึ้นถึงชั้นหนึ่งนะ
ฮะ
ขึ้นไปถึงชั้นสูงนะขึ้นใหม่ๆอ่ะ
ไอ้แม่งแต่แม่งมืดแบบนี้เหมือน
นี่ไง
ตึกที่โรงเรียน
เล่น
แต่ที่เราขึ้นไปถ่ายเนี่ยมืดอย่างเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ยแบบ
เอาว่าล่ะ เล่นกัน
ถ้าเกิดมีคน
ว่าก่อน
ผีวิ่งไล่ตามลงมา
ตอนแรก
วะ ถ้าเป็นเรื่องจริง เราต้องวิ่งลงไปเรื่อยแม่งวิ่งไล่ตาม
เฮ้ยทำไมมืดตึ๊ดตึ๊ดเลยวะ
กำแพงที่น่ากลัว ไฟไม่ได้น้อย
ลงจาก แค่หกชั้นไม่จะบ้าตาย
ตอนเก่งมันนะ <laughs> ทำไมขากูชาเลยวะเฮ้ย เฮ้ย
จอยตูดเก่งนะครับ
เก่ง
นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยแตง
ไม่รู้ก็นานแล้ว
ตัดไปให้ใครดูเนี่ย
เฟิร์สไม่ต้องมองเสยหน้าขึ้นเลยยี่ มองเสยเงี้ย
เหมือนเราเดินจริง
เท่าไหร่แล้ววะ
ประมาณชั้นสิบแปด
เขาส่งพลังให้เราอยู่
มัน
สิบแปดรู้สถิติใครอะดิ
โดล่าใส่แม่งเลยผีเยอะเลยนะ
ชั้นเท่าไหร่วะ
สิบเก้าแปด
เฮ้ย
มันเงียบๆว่ะ
ออกกำแพงเจออะไรวะ
ทักบอกว่าอย่าไปเลย
เชื่อกูปิดไฟครับปิดไฟ
เบ้
ปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สัตว์
แม่งเงา
ปิดเลยกูให้
เฮ้ยคือในคอมไม่กลัวหรอกกลัวของจริงมากกว่า
สิบแปดพักเปิดดิ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นจริงๆนะเงาอ่ะ เงาไม่งซัวผ่านอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงดิเนี่ยในหน้าคอมอ่ะเอ้ย
อ๋อทางนี้อ่ะ
หน้าคอม
กูดูอยู่
หน้าคอมสัตว์
พวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเดินลงดุ่ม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 ลงธรรมดา
บอกเกมเหี้ยอะไรวะเดินอย่างเดียวเดินก็เดินช้าว่ะ
พักมาก็เจอพักมาก็เจอ
กระโดดด้วยนะ
จึง
เฮ้ยเหมือนมืดๆป่ะวะ
นั่นนั่นฝืนฝืนกดดิฝืนกด
กูเดินเล่นอย่างนี้
โดดลงดิวะเฟิร์ส
กระโดดข้ามราวบันไดดิวะ
จึง
มึงเดินลงทุกชั้นเลยมึงกล้าเปล่า
กระโดดข้ามราวบันไดดิวะ
โดดเลยเฟิร์สโดดโดดวิ่งโดดเลย
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
เฮ้ยกูเล่นถึงยี่สิบห้าไม่เหรอ
เอาว่าชั้นนี้เจอไม่เจอ
ก็วิ่งโดดไปดิ
ฮะ
ผมขำดิดดีดมะกอก
ไม่เจอ ก็ไม่เจอ
ถือว่ากอกเขี้ยเลย
มึงดีด
เฟิร์ส
เฮ้ยต่อไปพัดเล่นต่อไปคนอื่นเล่นดิ
กูไม่เล่นอ่ะกูขอกูไม่เล่นหนึ่งเหอะ
โอ้ย
กูเป็นโรค
โอ้ย
เหี้ย
หัวใจ
เล่นหน่อยเถอะวะกูไม่สองแล้วว่ะ
กูเป็นโรคหัวใจ
ไอ้เหี้ยกูไม่กูกูกลัวจริงๆเรื่องผีอะไร
เพื่อน
เครียดไอ้สัตว์
พวกนี้เนี่ยจริง
เฟิร์สหันขวาเลยไม่ได้เห็นชัด
เฮ้ยชั้นนี้แล้วว่ะเฮ้ยเปลี่ยนเราให้อีกชั้นหนึ่งนะ
เราส่งพลังให้อยู่เว้ย
ๆเมื่อกี้ก็เห็นหน้าขาวๆวะ
เดี๋ยวกูจะเล่นความ
เสียงมาแล้วเปล่าวะ
เสียงมันเงียบเกิน เงียบ
กูได้ยินเสียงมัน
โอเคใครเล่นต่อ
มาแล้วอ่ะ
ๆเฮ้ยกูเล่นถึงยี่สิบห้าไม่เหรอ พักไปพักไป
โคตร
กูอยู่นี่แล้ว
ยี่ห้าไม่เล่นแล้วนะ
ต่อไปกล้องพบแล้วกัน
มึงอะหล่นได้มันหลังกูหล่น
<laughs>
ใช้น้ำหอม
ใคร
มึงอะ
ไม่ได้ใส่
เฮ้ย
อะไรวะไอ้สัส
เฮ้ยเห็นเงาอ่ะ
ไอ้นี่
เฮ้ย
เห็นยังวะเฮ้ยเล่นต่อเลยไปยัง
เฮ้ย
ไอ้แค่เงานะ
ไม่เห็นไม่มี
เป็นเงา
อันนี้คือยังไม่ใช่หน้ามันใช่ไหม
แม่งก็แค่เงานะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะเมื่อกี้เห็นด้วยเหรอ
ไอ้นี่เวลหนึ่งนะเว้ย
โดดผ่านอ่ะ
ใช่เหรอ
เออดิกูเห็น
กินกูเห็นเงาไอ้สัตว์
แค่ตกใจไม่เออกูเริ่มสนุกแล้วว่ะ
เหมือนมึงผ่านเลย
ใช่เหรอ
มาออเซนใหม่มามาเอาใหม่เอาใหม่
เอ้ย กูขอร้องอ่ะเปลี่ยนเถอะ
เอาใหม่มามาเอาใหม่อยู่
อันไหนที่มันน่ากลัวสุดๆมันจะเป็นไงวะช่วย sample หน่อยใครเคยเจอแบบไหนที่คิดว่าน่ากลัวสุด
กูยังไม่เคยเล่นเลย
เรายังไม่ได้เจอแบบเป็นเสียงเลยนะเว้ย
ชั้นสองชั้นเดียว
มันเป็นแบบไหนแบบโผล่มาแบบแหละอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเชี่ยตกใจ เพราะประมาณนั้นแหละเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมื่อกี้ไม่แห่นะเมื่อกี้มันบึ้ม
เราจะได้ลองไงเล่นไปเลย
เหี้ยพุ่งผ่านหน้าผ่านตา
เฮ้ยหรือว่าไอ้ที่ดำๆนี่วะ
ครับเมื่อกี้
ดำๆนี่มันดำ
ครับเมื่อกี้คืออะไรวะ
ว่าตอนแรกที่กล้องปกเห็นนะจังหวะเราหันไปพอดีอ่ะ
เออแต่กูเห็น
เว้ยสู้เว้ย
เอามาฝั่งนี้ดีกว่ามึง
เฮ้ยก็ขอดูฝั่งนี้เลยจริงๆกูดูอยู่แล้วฝัดยัดเท่
สัตว์อย่างถ้ามึง
เฮ้ย เบ้สัญญา
กระจาย
เอาโล่ไปเลย
เฮียปวด
เบ้
กดดันตัวเอง
ทืบเลยอะ เตะของบ้านมึงกอดไอ้เหี้ยจอยไว้ไป
ไอ้เหี้ยกอดกู
ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ
กูร้อนแล้วเหี้ยเริ่มออกแล้ว
ชัวร์ ว่าฉันเนี่ยชัวร์
ไม่มีหรอก
โอ้ไม่มีใครยืนข้างหลังกูเลยอ่ะ
ไปไปสองคนอะไปอยู่นี่เลย
เฮ้ยมันเลยกูอยู่หลัง
มากูบอกว่าหลังเฮ้ยเฟิร์ส
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกูกลัว ไอ้เหี้ยพันก็หลบไอ้สัส
ใจต้องถึง
มันเห็นเงาผ่านไปกัน
ไม่รู้ว่าคิวไม่เห็น
กูเห็นดำๆเลยอะ
เออกูเห็น
กูก็เห็น
เนี่ยทำท่าไม่ทำท่าหันหน้าหนีนะเฟิร์ส
เห็นสองรอบเลยเนี่ย
ดำดำไหนวะ
นั่งดำฟวบอ่ะ วิ่งผ่าน
ไม่บอกฉันเหรอวะ
มันต้องลงอีกชั้นหนึ่งครึ่งอันนี้ครึ่งชั้นเนี่ยมันต้องลงอีกชั้นหนึ่ง
วอล์กเหรอ
เออ
เฮ้ย